เลขวงในของพี่ต่ายอลับแลครับ เข้ามาแล้วสี่งวดติดต่อกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของพี่ต่ายอลับแลครับ เลขวงในนะครับ เลขชุดนี้เข้ามาสี่งวดติดต่อกันครับ นี่ครับ หนึ่งสิงหาครับห้าศูนย์ห้าสองเข้าบนล่างครับสิบหกสิงหาครับหกสามล่างตรงๆครับแล้วก็หนึ่งกันยาครับหนึ่งสามสามหนึ่งล่างครับสิบหกกันยาครับผมเนาะสี่หกบนตรงๆครับแล้วก็ หนึ่งตุลาครับไม่เข้านะครับผมเนาะ ของพี่ต่ายอลับแลครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์ครับเดี๋ยวโทรหาพี่ต่ายอลับแลครับผมเนาะ จะรับสายไหม จะรับสายไหม โทรหาพี่ต่ายอลับแลครับสวัสดีครับพี่ต่ายครับ
พี่ค่ะน้องพหัส
ครับผมครับพี่ต่ายสบายดีไหมครับพี่ต่ายครับ
สบายดีค่ะน้ำกำลังจะท่วมอีกแล้วเนี่ย
เอา ทำไมน้ำท่วมพี่ต่ายตอนนี้บ้านผมก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะ
โอ้โหบ้านพี่ต่ายยังตกอยู่เลย
อ๋อครับผมบ้านผมก็เพิ่งตกเมื่อวานครับผมตกเบาๆครับไม่ตกแรงครับเมื่อวานนี้
อ๋อ บ้านพี่ต่ายยังตกเลยพี่ต่ายนึกว่ามันจะไม่ตกแล้วนะเพราะเขาบอกว่า มันจะตกอะไรอะตอน ตอนหลังออกพรรษาอย่างเงี้ย
อ๋อครับผมครับ
มันก็ตกอีกแล้ว
ใช่ครับผมปีนี้ฝนดีมากครับปีนี้นะ
<laughs> ฝนดีชาวนาชอบ
<laughs> ครับผมปีนี้ฝนตก
แต่เราเป็นแม่ค้าไม่ขายนี่สิเราไม่ชอบเลยอ่ะ
ครับผมพี่ต่ายครับ
จ้ะ โอเควันนี้เป็นแนวทางเลขเลขอะไรนะเลขวงในนะไม่ใช่เลขล็อกวงในนะ
ครับผมใช่ครับพี่ต่ายเลขวงในครับ
เลขวงในค่ะเลขวงในเนาะเข้ามาสี่ห้างวดแล้วเนาะน้องมาดงวดที่แล้วหลุด
พี่ ครับผมเข้ามาสี่งวดครับงวดที่แล้วไม่เข้าครับพี่ต่าย
ใช่ใช่มันก็มีเข้ามีหลุดแหละเนาะเลขกันเนาะ
ครับผมใช่ครับ
เข้าทุกงวดก็รวยตายเลย แต่ว่างวดนี้เลขถูกใจพี่ต่ายมากเลยนะ
<laughs> ครับผม
จำได้ไหมที่คลิปแรกพี่ต่ายลงอ่ะ
คลิปแรกของพี่ต่ายมีเดี๋ยวผมผมดูก่อนนะมี
ลองย้อนซิลองย้อนซิ
เดี๋ยวผมหาก่อน มีแล้ว
หาดู
จำได้หรือเปล่าผมจำได้ว่ามีหกล่าง
นักเรียนนักเรียนไม่ยอมจดไว้เลยนักเรียน
จดก็อยู่ครับผมแต่ผมไม่ได้ใบขึ้นมาเดี๋ยวผมหาดูก่อนแป๊บนึง
เหรอมาลองหาดูลองหาดูเจอไหม
ครับผม
มันมีเลขพี่ต่ายด้วยเลยเออพี่ต่ายว่าเลขพี่ต่ายแตกต่าง
เจอแล้วครับพี่ต่ายครับเจอแล้วครับ
เจอไหมคะ
เจอเจอเจอ
อืม
บนสามห้าหก ครับผม
สามห้าหกใช่
แล้วก็ล่าง
ตัดเล่น
ตัดเล่นก็มีสามห้าห้าหกหกสามครับ
ใช่
ล่างหกแล้วก็หกสองหกสาม
ถูกต้องเฮ้เก่งมากนักเรียน
โอ้หกสองเมื่อวานนี้ผมไปหาปู่มาก็ให้หกสองนะทั้งสองปู่เลยทั้งปู่สามแปดแล้วก็ปู่สี่ศูนย์เน้นที่หกสองพี่ต่ายนะ
จริงดิ
ใช่ใช่ใช่ไม่น่าเชื่อว่าตรงกันเลยหกสอง
ป๊าดตรงกับพี่ต่ายเลยเนาะ
ครับผมใช่ครับ
โอเค เอฟ ซี หาซื้อลอตเตอรี่กันหรือยังเอ่ย
ครับผม
อ่ะวันนี้เป็น เป็นเลขวงในเนาะ
<laughs> ครับผมพี่ต่ายครับเลขวงในครับ
เลขวงในค่ะเฮ้ยมีสายเข้า
สายเข้าอ่ะ
บอกให้รอไปก่อน
ครับผม
น้องมหาเตรียมพร้อมหรือยัง
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เขียนก่อน
จะคุยกับคุณครูทำไมไม่เตรียมกระดาษปากกา
เตรียมแล้วครับผม โอเค
ทางบ้านเตรียมหรือยังจ้าทางบ้านเตรียมหรือยังกระดาษปากกา
เลข เลขวงในครับ
งวดนี้อาจจะเข้าก็ได้นะมันหลุดไปมันหลุดไปงวดเดียวเองเนาะมัน โอ้ หวยลาวเขาก็เข้าดีนะชุดเนี้ยแตกเกือบทุกวันเลย
ผลลาวของใครพี่ต่าย
เนี่ยหวยลาววงในเนี่ยที่จ่ายลงในกลุ่มอ่ะ
อ๋อ ครับผม
แตกบ่อยมากแตกเกือบทุกทุกจันทร์พุธศุกร์เลยเนาะมากจริง
ครับ
ผมไม่ได้ส่งให้น้องมหัดเนี่ยเพราะว่ามันเราไม่ได้ลงหวยลาวกันเนาะ
ครับผมใช่ครับ
จ้ะ อ่ะ
เอาเลยครับพี่ต่าย
พร้อมคุณ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมแล้วครับผม
โอเค รัฐบาลวงในนะคะว่า สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ บนร่างไปกลับเองนะคะ
ครับผมพี่ต่ายครับ
จ้ะ ก็จะมีนะคะ หกหนึ่งค่ะ
หกหนึ่งครับ
หกสามค่ะ
หกสามครับ
หกห้าค่ะ
หกห้าครับ
หกเจ็ดค่ะ
หกเจ็ดครับ
แต่ไม่มีหกสองเออเอาละสิ
บนล่างกลับด้วย
กลับด้วยนะจ๊ะบนล่างแล้วอย่าลืมนะหกกับเก้าเป็นเลขเดียวกันนะ
ครับผมใช่ครับ
อันนั้นแล้วแต่อันนั้นแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะหกกับเก้าเป็นเลขเดียวกันอ่ะ
ครับผม
จ้ะแล้วแต่ดวงคนแต่ละคนจะไปกลับเองเนาะ
ใช่ครับพี่ต่ายครับ
อ่ะเพราะนั้นแหละน้องมาทวนสิ
มีหกหนึ่งหกสามหกห้าแล้วก็หกเจ็ดครับพี่ต่าย
ใช่แล้วค่ะมีแค่นั้นแหละ
อืมครับผมมีแค่สี่คู่เนาะ
ใช่ส
เลข เลข่ชุดนี้
วนพรุ่งนี้ก็เลขล็อกวงในนะพรุ่งนี้เลขล็อกวงในนะ
พรุ่ง ใช่ครับพี่ต่ายพรุ่งนี้เลขออกแล้วพรุ่งนี้นะสิบหกแล้วครับ
ใช่ใช่ใช่สิบโมงเจอกันนะคะน้องมหัส
ได้ครับผมได้ครับ
โอเคค่ะก็สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เอฟ ซี ที่ติดตามพี่ต่ายกับน้องมหัสนะคะก็อย่าหลงเชื่อนะคะพวกมิจฉาชีพตอนนี้เยอะมาก
ใช่ครับ
เอาพี่ต่ายกับน้องมหัสไปลงเพจลงเฟซเยอะมากเลยหลอกลวงนะคะ
ใช่ครับผมพี่ต่ายครับ
เพราะว่าพี่ต่ายกับน้องมหัสลงแค่ช่อง YouTube ช่องเดียวเท่านั้นเนาะ
ครับผมครับ
จ้ะก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ปีที่ติดตามพี่ต่ายกับน้องพหัสโชคดีหมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้สุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆนะคะ
ครับพี่ต่ายขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กันนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมได้โทรคุยกับพี่ต่ายอลับแลครับผมเนาะ นี่ครับเลขชุดนี้ นี่ครับผม เอฟ ซี ทางช่องจำได้บอ เลขชุดนี้เขามาซีงวดติดต่อกันครับผมเนาะ งวดที่ห้าไม่เข้านะครับงวดที่แล้วครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมให้ดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่งครับผม นี่ครับ หนึ่งสิงหาครับเข้าทั้งบนทั้งล่างครับห้าศูนย์ห้าสองครับบนออกแปดห้าสองล่างออกห้าศูนย์ครับ แล้วก็สิบหกสิงหาครับหกสามล่างตรงๆครับ แล้วก็หนึ่งกันยาครับผมเนาะให้หนึ่งสาม เลขออกสามหนึ่งครับเพราะว่าเป็นชุดบนล่างกลับด้วยนะครับ แล้วก็สิบหกครับสิบหก สิบหกกันยาครับสิบหกกันยา นี่ครับ สิบหกกันยาครับ สี่หกบนตรงๆครับ งวดที่แล้วไม่เข้านะครับผมเนาะงวดที่แล้วไม่เข้าครับ หลังจากเขามาซีงวดติดต่อกันครับงวดที่หาบ่เขางวดนี้ มาลองเบิ่งว่าจะเข้าบ่ครับผมเนาะ นี่ครับงวดนี้พี่ต่ายส่งแนวทางมาให้ครับ เลขวงในครับบนล่างกลับด้วยนะครับมีหกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกเจ็ดครับ โอเคครับแคปหน้าจอครับผมเนาะสำหรับเลขวงในของพี่ต่ายอลับแลครับผมเนาะบนล่างกลับด้วยนะครับสี่คู่ครับหกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกเจ็ดนะครับ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ